สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากกลุ่มสมุทรปราการนะคะ วันนี้จะมานำเสนอปัจจัยที่มีผลต่อความพึงพอใจในการซื้อน้ำผลไม้ดอยคำ บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรมผลไม้แปรรูป ควบคู่ไปกับชุมชน ดอยคำมีร้านสาขามากกว่า 30 แห่ง และแฟรนไชส์อีก 15 แห่งทั่วประเทศ ปัจจุบันบริษัทดอยคำดำเนินงานผ่านโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป 3 แห่งได้แก่ 1. โรงงานฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 2. โรงงานแม่จัน จังหวัดเชียงราย และ 3. โรงงานเต่างอย จังหวัดสกลนคร ส่วนแบ่งตลาดและมูลค่าตลาดของน้ำผลไม้ดอยคำ ปี 2563 ถึง 2564 จากรูปจะเห็นได้ว่าในปี 2563 น้ำผลไม้ที่มาเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นน้ำผลไม้ทิปโก้อยู่ที่ 31% อันดับสองจะเป็นน้ำผลไม้ดอยคำอยู่ที่ 23% อันดับสามจะเป็นน้ำผลไม้มาลีอยู่ที่ 22% อันดับสี่จะเป็นน้ำผลไม้ยูนิคอยู่ที่ 14% และอันดับที่ห้าจะเป็นน้ำผลไม้ชบาอยู่ที่ 3% จะเห็นได้ว่าปี 2564 น้ำผลไม้ดอยคำและน้ำผลไม้ยี่ห้ออื่นๆ ส่วนแบ่งและมูลค่าตลาดลดลงถึง 14% จึงทำให้เห็นว่าผู้บริโภคสนใจน้ำผลไม้ลดลง ทำให้ยอดขายน้อยลงค่ะ งบกำไรของน้ำผลไม้ดอยคำ ผลประกอบการปี 2562 ถึง 2564 ปี 2562 รายได้อยู่ที่ 1,791 ล้านบาท กำไร 22 ล้านบาท ปี 2563 รายได้ 1,577 ล้านบาท กำไรอยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ และปี 2564 รายได้อยู่ที่ 1,899 ล้านบาท กำไรอยู่ที่ 116 ล้านบาท เติบโตขึ้น 27% ปัจจัยภายในองค์กร คุณภาพของวัตถุดิบดอยคำ เน้นใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญในปัจจุบัน รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และถูกปากผู้บริโภค ทำให้เกิดการบอกต่อซื้อซ้ำหลากหลายของผลิตภัณฑ์ การมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลาย ทำให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้มากขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาปัจจัยทางด้านประชากรศาสตร์ ได้แก่ เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา และสิ่งที่ส่งผลต่อความพึงพอใจในการซื้อน้ำมะเขือเทศดอยคำของผู้บริโภคในจังหวัดสมุทรปราการ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เพื่อทราบถึงประชากรที่ชอบดื่มน้ำมะเขือเทศ เพื่อทราบถึงส่วนผสมทางการตลาด เพื่อทราบถึงแนวโน้มทางการซื้อน้ำมะเขือเทศดอยคำ ขอบเขตกรอบวิเคราะห์ ขอบเขตเนื้อหาความพึงพอใจในการซื้อน้ำมะเขือเทศดอยคำ ขอบเขตประชากร กลุ่มนักเรียน นักศึกษาที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ขอบเขตระยะเวลา ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2567 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ